แล้วก็กล่าวสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะ วันนี้เรามาอยู่กันใน map Rock Fruit นะครับ มันก็เป็น map ใหม่อะนะ มีคนเล่นก็เยอะอยู่แหละ แต่ไม่เท่าเดทเร็วเลยอะ ก็แบบนี้จะเป็นแบบสไตล์ Blox Fruits นะครับ มันก็จะคล้ายๆ Blox Fruits อยู่แต่แค่มันจะเป็นแนวตลกนิดนึงนะ โอเค เดี๋ยวผมจะ พาไปดูนะ ว่าแบบนี้มันมีอะไรดีๆก็โอ๊ยติดติดติดเนี่ย เช่นมันจะมีแบบ แพลงก์ต้นอะไรแบบเนี้ยที่มันเป็นมีมอยู่นะตลกตลกอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเคมาแล้วเออมันก็จะมีแบบ คนนี้ทุกชมต้องรู้จักพี่หน่วง บางคนก็ไม่รู้จักหรอกฮะแล้วก็มีคามาโดทันจิโร่ วี สอง แล้วก็นี่คือเออ ก็สุดท้ายนะส่วนนี้คือ โอคารุนอันนี้คือเดวิดนะทำให้วิ่งเร็วเป็นสไตล์พิเศษ นะโอเค แล้วก็นี่ชิกานุกนกอ่ะถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวผมขึ้นภาพไปดู นี่นี่แล้วก็จะประมาณนี้ชิกาโนะนะครับ โคตรหาส่วนนี้คือเป็น รองเท้าแตะนะครับอาวุธที่โหดที่สุดในเกมนี้เป็นสไตล์ซอสนี่ก็คือวัจิ้วนะเป็นสไตล์ซอสเหมือนกันก็คือสไตล์ดาบแหละซึ่งแบบเกมนี้มันจะแบ่งมันแบบสไตล์นู่นนี่นั่นนะเช่นอันนี้เอสเปรสโซ่เป็นดาบส่วนนี้เป็นสุคุนะเอ้ยไม่ใช่ส่วนนี้เป็นดาบซิด ก็คือดาบที่ผมใช้อันนี้นะ เดี๋ยวผมกด ulti ให้ดู เดี๋ยวผมกด ulti ให้ดูนะ กดเลย อืมโคตรแหลกโอ้โคตรแหลกอืม โอเคนี่ I am atomic โอ้ย I'm atomic นะแบบนี้โอ้โคตรแหลกเลย โอ้ยเกือบแตกโอเค นี่เราจะใช้ อันนี้อันนี้มันก็โหดนะในการฟาร์มดาบนี้ โอ้มันไล่ผมหยุดเวลานี่ก็ฟัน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  นะครับ โอ้โห <laughs> ชิกาโนะนะอันนี้ โอเค นะครับซึ่งเกมเนี้ยมันจะแบ่งมันแบบพวกสไตล์นะเช่นแบบ เออสไตล์ผลปีศาจสไตล์ combat ก็คือสไตล์ต่อสู้แหละแล้วก็สไตล์ดาบแล้วก็ สไตล์พิเศษนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดู แป๊บนึงนะ นี่มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่มันก็จะให้อัปเกรดอย่างแรกคือมีดก็คือพลังหมัดของเราแหละพวกนี้เนี่ยนั่นอะที่ผมเห็นเมื่อกี้ นี่เช่นถ้าเป็นสไตล์พิเศษก็เป็นสุคุนะ นะครับ อันนี้ก็คือโอคารุนก็เป็นสไตล์พิเศษนะ อันนี้เดวิดก็เป็นสไตล์พิเศษอันนี้ก็อันนี้สไตล์ดาบอันนี้สไตล์ดาบนะครับวาจิว อันนี้ชิคารุก็เป็นสไตล์พิเศษอันนี้ดาบ นะครับผม ซึ่งแต่ละอย่างมันก็จะมีคุณภาพแตกต่างกันนะต่อไปดาบก็คือ เอ้ยไม่ใช่เออ skill พิเศษอีกอันนึงก็คือ เนี่ยพี่หน่วง skill พิเศษนะ แล้วก็ถ้าเป็น combat ก็น่าจะเป็นพวกทีพง T-pose อะไรแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เลย ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าครับ บ๊ายบายว่าแบบมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยว เออคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้นะครับ บ๊ายบาย